เอ็มมุกฟายมูฟวี่อินไซด์
สิงหาสับต้นฉบับความสยอง หนังผีวิดีโอเก่า สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับเอ็ม มุกฟายมูฟวี่อินไซด์กับช่วงหนังผีวิดีโอเก่าและสำหรับในตอนนี้ผมจะขอพาทุกท่านย้อนรำลึกไปกับหนังเก่าที่หลายคนรู้จักกันดีกับ The Texas Chain Saw Massacre หรือสิงหาสับที่สร้างขึ้นในปี 1974 ซึ่งเขียนบทโดยคิมแฮนเกลและกำกับโดยโทบี้ฮูเปอร์ต้นแบบแห่งภาพยนตร์สยองขวัญที่ได้ชื่อว่ามีฉากการไล่ล่าฆ่าอย่างวิปริตจนทำให้คนดูถึงกับอ้วกแตกคาโรงหนังมาแล้ว ภาพยนตร์เรื่องนี้เปิดฉากด้วยเรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่น 5 คนได้เดินทางด้วยรถแวนบนเส้นทางชนบท ซึ่งมีเซลลี่และแฟรงคลินพี่ชายผู้พิการของเธอที่ต้องนั่งวีลแชร์เจอรี่แพมและเคิร์กกำลังขับรถไปที่บ้านของปู่แซลลี่ที่ไร่ในเท็กซัส ระหว่างทางพวกเขาได้จอดรับคนโบกรถที่ดูมีท่าทีแปลกๆพูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง เขาถ่ายรูปของพวกเขาและเอามีดกรีดมือตัวเอง จากนั้นมันก็ใช้มีดกรีดไปที่แขนของเฟรงคลินพวกเขาตกใจมากจึงผลักไอ้คนบ้าให้ออกจากรถแล้วขับรถต่อไป เมื่อกลุ่มวัยรุ่นขับรถมาถึงปั๊มน้ำมันเจ้าของปั๊มบอกพวกเขาว่าไม่สามารถเติมน้ำมันให้ได้เพราะรถน้ำมันยังไม่มาส่งที่ปั๊ม เหล่าวัยรุ่นจึงจำใจที่จะต้องขับรถไปต่อทั้งที่เหลือน้ำมันไม่มากนัก และแล้วรถของพวกเขาก็เดินทางมาถึงบ้านหลังเก่าของแซลลี่ พวกเขาเดินสำรวจบ้านรำลึกถึงความหลัง เคิร์กและแพมได้เดินสำรวจนอกบ้านจนพบว่ามีบ้านอีกหลังที่ตั้งอยู่ไม่ห่างกันมากนัก ทั้งคู่ได้พบกับเครื่องปั่นไฟจึงตั้งใจที่จะขอแบ่งน้ำมันจากเจ้าของบ้านเพื่อเอาไปเติมรถยนต์ ขณะที่แพมได้นั่งรออยู่ด้านนอกของบ้านหลังนั้น เคิร์กได้ตะโกนเรียกหาเจ้าของบ้าน เขาถือวิสาสะเดินเข้าไปในบ้าน เมื่อถึงหน้าประตูห้อง เขาก็พบกับชายร่างใหญ่สวมหน้ากากที่ทำจากหนังมนุษย์ ทุบหัวเขาด้วยค้อนขนาดใหญ่แล้วลากเข้าไปในห้องด้านหลัง แพมเดินเข้าไปในบ้านหลังนั้น เธอเรียกเคิร์กแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับ จนเธอสะดุดล้มลงในห้องที่เต็มไปด้วยโครงกระดูกของมนุษย์ แพมจึงรีบวิ่งหนีออกจากบ้าน แต่ไอ้หน้าหนังก็โผล่มาจับเธอลากกลับเข้าไปในบ้าน และแขวนร่างของเธอเสียบไว้บนตะขอเหล็กแหลม เมื่อตะวันใกล้จะตกดิน เจอรี่จึงอาสาไปตามหาเคิร์กและแพมจนได้พบบ้านหลังนั้น และเข้าไปในห้องด้านหลัง เจอรี่ก็พบว่าแพมถูกขังอยู่ในตู้เย็นแช่แข็ง ไอ้หน้าหนังมันก็โผล่มาและทุบหัวเขาด้วยค้อน เมื่อเวลาผ่านไปจนดึก มีแต่เซลลี่และแฟรงคลินที่รอพวกเขาอยู่ที่รถ ทั้งคู่จึงตัดสินใจออกตามหาเพื่อนๆของพวกเขาไปตามทางเดินในป่าที่มืดมิด ทันใดนั้นไอ้หน้าหนังก็กระโดดจากเงามืดและฆ่าแฟรงคลินด้วยเลื่อยไฟฟ้า เซลลี่กรีดร้องสุดเสียงและวิ่งหนีเข้าไปในป่า ไอ้ฆาตกรมันก็ไล่ตามเธออย่างไม่ลดละ จนกระทั่งเซลลี่หนีเข้าไปในบ้านที่เพื่อนๆของเธอถูกฆ่าตาย ไอ้หน้าหนังก็ไล่จี้เธอจนเธอต้องกระโดดทะลุผ่านหน้าต่างชั้นบนเพื่อหนี เธอวิ่งเข้าไปในป่าอีกครั้งจนกระทั่งวิ่งหนีมันมาถึงปั๊มน้ำมัน เจ้าของปั๊มน้ำมันก็ช่วยเหลือเธอไว้ แต่แล้วเขาก็ทุบเธอด้วยไม้กวาดจนสลบและมัดเธออุ้มขึ้นไปในรถกระบะของเขาเพื่อพาเธอกลับไปที่บ้านหลังนั้น แซลลี่ถูกมัดไว้ที่เก้าอี้เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาเธอได้พบว่าคนบ้าที่โบกรถเจ้าของปั๊มน้ำมันและไอ้ฆาตกรที่สวมหน้ากากต่างก็เป็นครอบครัวเดียวกัน และยังมีร่างชายคนหนึ่งซึ่งคล้ายซากศพนั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร เธอกรีดร้องอ้อนวอนขอชีวิตจากพวกเดนนรกแต่มันก็มองเธอเหมือนเป็นเพียงแค่ของเล่น พวกมันกำลังจะฆ่าเธอโดยให้ร่างที่พวกมันเรียกว่าปู่ถือค้อนและใช้ค้อนทุบหัวเธอ แต่ร่างชายแก่นั้นก็ไม่มีเรี่ยวแรงพอที่จะฆ่าเธอ เมื่อแซลลี่ได้จังหวะเธอก็ดิ้นหลุดและวิ่งกระโดดทะลุหน้าต่างหนีออกมาด้านนอก แซลลี่วิ่งหนีตายอย่างไม่คิดชีวิตไปที่ถนน ขณะนั้นเองก็มีรถบรรทุกขับมาด้วยความเร็วชนไอ้คนบ้าโบกรถจนตาย ไอ้หน้าหนังที่ถือเลื่อยไฟฟ้าก็วิ่งไล่แซลลี่และคนขับรถบรรทุกจนต้องวิ่งหนีตายด้วยกันทั้งคู่ คนขับรถบรรทุกเขวี้ยงประแจเหล็กโดนที่หัวของมันทำให้เลื่อยไฟฟ้าหลุดมือและใบเลื่อยตัดลงไปที่ขาของไอ้หน้าหนังแต่มันก็ยังลุกขึ้นมาได้ ทันใดนั้นก็มีรถกระบะคันหนึ่งขับผ่านมาพอดี แซลลี่กระโดดหนีขึ้นหลังรถกระบะเธอหัวเราะอย่างบ้าคลั่งที่รอดชีวิตจากไอ้ฆาตกรโรคจิต ขณะที่ไอ้หน้าหนังก็ได้แต่กรีดร้องเหวี่ยงเลื่อยไฟฟ้าด้วยความโกรธ และหนังก็จบลง The Texas Chainsaw Massacre เป็นภาพยนตร์ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของหนังแนวสยองขวัญ โดยตัวละครอย่าง Leatherface หรือที่เรียกกันว่าไอ้หน้าหนัง เป็น character ที่โหดจนคนดูจดจำได้ฝังใจ โดยผู้ที่รับบทบาทนี้ก็คือกันน่าแฮนเซนซึ่งต้นกำเนิดที่แท้จริงของตัวละคร Leatherface นั้นได้แรงบันดาลใจมาจากคดีฆาตกรรมสุดสยองที่ทำให้คนอเมริกาตกอยู่ในความหวาดผวา ซึ่งฆาตกรที่ว่านั้นก็คือเอ็ด กีน ฆาตกรฆ่าต่อเนื่องที่มีตัวตนอยู่จริงในยุคปี 1950 ซึ่งเขาชอบสะสมเครื่องไม้เครื่องมือที่ดัดแปลงมาจากอวัยวะของมนุษย์ และที่น่ากลัวมากกว่านั้นเมื่อตำรวจได้พบว่าเอ็ด กีนยังได้ถลกหนังของศพผู้หญิงเย็บแต่งเป็นชุดแล้วเอามาสวมใส่ ยิ่งไปกว่านั้นมีการค้นพบว่า เขายังชอบสะสมร่างกายมนุษย์ดองไว้ในขวดโหลอีกด้วย เรื่องราวฆาตกรในตำนานของเอ็ดกีนจึงกลายเป็นต้นแบบของตัวละครเลเทอร์เฟสในหนังสิงหาสับ โดยผู้เขียนบทและผู้กำกับอย่างคิมแฮนเกลและโทบี้ฮูเปอร์ได้นำนักแสดงและทีมงานยกกองถ่ายทำที่ใจกลางรัฐเท็กซัสเพื่อสร้างภาพยนตร์สยองขวัญท่ามกลางอุณหภูมิที่ร้อนระอุและการถ่ายทำแบบไม่หยุดพัก บวกกับเสียงเลื่อยไฟฟ้าที่ทำให้นักแสดงและทีมงานเกือบเสียสติในระหว่างการถ่ายทำซึ่งเลื่อยไฟฟ้าที่นำมาใช้ถ่ายนั้นก็เป็นเลื่อยไฟฟ้าจริงๆซึ่งมันก็ทำให้เหล่านักแสดงหวาดเสียวทุกครั้งที่เข้าฉากและด้วยงบประมาณที่จำกัดพวกเขาได้ผลิตภาพยนตร์ที่น่ากลัวที่สุดชิ้นหนึ่งเท่าที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์ภาพยนตร์หนังสยองขวัญ กว่า 4 ทศวรรษของ The Texas Chainsaw Massacre หรือสิงหาสับยังคงสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ชมและยังทยอยสร้างภาคต่อกันมาอย่างต่อเนื่องจนถูกกล่าวขานให้เป็นตำนานต้นแบบของหนังแนวสยองขวัญไล่ฆ่ามาจนถึงทุกวันนี้ และนี่คือหนังผีวิดีโอเก่า และนี่คือ เอ็ม มุกฟาย มูฟวี่อินไซด์ ขอบคุณทุกการรับชมแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ หนังผีวิดีโอเก่า
เอ็มมุกฟายมูฟวี่อินไซด์